Club Love.
เอาละค่ะกลับมาเติมไฟรักกันต่อนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่ง SMS มาบอกกันได้นะคะ 4247276 นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่ 029605022 นะคะและอีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
อืม
029605088 นะจ๊ะอ่ะมา SMS เขาบอกว่าหมั่นคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นการเติมไฟรักของคุณได้อีกแบบหนึ่งนะคะ
อืม อืม
ส่วนอย่างที่เราจะบอกต่อไปนะคะเขาบอกว่าจงเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง คือบางวันเนี่ยคือเราอาจจะรู้สึกว่า บางบทบาทเขาเรียกอะไรบางทีสามีภรรยาอยู่กันมานานเนี่ยนะคะสามีอาจจะมีการคุยกับภรรยาแบบเอ้ยวันนี้อยากจะแบบให้ภรรยาเป็นนักเรียนนู่นพยาบาลบ้าง
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันได้ อันนี้เป็นการเติมไฟรักสำหรับบางคู่นะคะที่เราคุยกันแล้วเข้าใจกันอาจจะชอบแบบนี้นะจ๊ะต่อไปค่ะจงทำตัวให้โรแมนติกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะต้องดูโอกาสเนาะบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่ใช่แบบ ไป หวานโรแมนติกใส่เขาตอนที่เขาอารมณ์ไม่ดีอยู่กำลังเครียดเรื่องงาน อันนี้ก็ไม่ใช่
อืม
นะคะ แต่ว่าเวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราดูทีวีแล้วก็มีความโรแมนติกให้กันและกันบ้าง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการเติมไฟรักอย่างหนึ่งนะคะนะต่อไปนะคะ
อืม
จงรู้จักยืดหยุ่นยืดหยุ่นในที่นี้นะคะเขาบอกว่าบางทีสามีอาจจะมีการหลั่งเร็ว อันนี้เราภรรยาเนี่ยนะก็คอยสังเกตแล้วคือ ถ้าเห็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีช่วย โดยการที่แบบอาจจะสั่งอาหารเสริมไปในการไปช่วยเขาหรือว่ามีวิธีการดูแลยังไงบ้างนะคะ
อืม
ก็ว่าไป
อืม มีเข้ามาในไลน์ดิฉันนะคะ
บอกว่า
เข้ามาทักทายกันในไลน์นะคะลูกสาวสวิงกี้ดิฉัน
ค่ะ อืม
ถามบอกว่า <laughs> คนที่ว่า เสี่ยอู๊ดรักมากๆกับเป็นใคร
อ๋อค่ะ
นะคะคนแรกก็ที่เป็นข่าวดังๆนะคนที่สอง
ค่ะอืม
นะคะเป็นนักร้องบอยแบนด์คนหนึ่งนะคะตอนนี้กำลังมีผลงานด้วยเล่นละครอยู่
อืม โอ้โห ใช่
นะคะพูดแค่นี้เนาะอย่าให้พูดอะไรเยอะเลย
เออนะ
นะคะ
อ่ะต่อไปค่ะเขาบอกว่าผมชอบหาอะไรเนี่ยหาอะไรเซอร์ไพรส์ ให้กับแฟนบ่อย
อืมนะคะดิฉันก็เพิ่งเซอร์ไพรส์มา
อืม อืมเซอร์ไพรส์ยังไง
ได้แหวนมาวงที่สามแล้ว
โอ้โห เออเออ เห็นไหมเขาเซอร์ไพรส์หรือเราเซอร์ไพรส์เขาเนี่ย
เขาเอามา
อันนี้เขาเซอร์ไพรส์เราสิ
เข้ามาเซอร์ไพรส์เราแต่เราแบบเราดีใจอะไรเงี้ย
อืม
ให้ได้แหวนเพชรมาอย่างเงี้ย
เออเห็นไหม
นี่ไง แล้ววงไม่เล็กเลยนะคะดูดิ
โอ้โห น้ำงามงามนะคะ
ดูสิ
เออเห็นไหม
ทำความดีไว้มันก็ได้มันเองมันจะตอบแทนเราไม่ชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าเห็นไหมฉัน
เออ ใช่ไหมคะ เขาอยากให้เขาก็ให้เองเห็นไหม
ฮะ
เขาไม่ได้แบบไป
ไม่ต้องขอ
เออเนี่ย น่ารักเนาะ
ใคร
คนที่ให้ไง
เขาบอกว่ามีแต่คนอิจฉาฉันทั้งประเทศเลย
เออมีแต่คนถามเบื่อจะตอบแทนแล้ว
ฮะ <laughs> ถามเยอะไหม
เยอะมากเจอกันก็ถามถามถามโอ้ เราก็โอ๊ยไม่รู้ไม่รู้แม่ไปเจอตอนไหนอย่างเงี้ย
โอ้ยเจอมานานแล้ว
ไม่แต่เราก็บอกแค่บอกว่าที่ตอบได้หมายถึงว่าหนูก็ตอบได้เท่าที่ตอบได้คือบางอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณแม่
นี่เธอรู้ไหมคนที่รู้เรื่องฉันมาตลอดนี่ก็คือลูกสาวสวิงกี้คนนี้ของฉันเนี่ยคือเนี่ยลูกสาวคนนี้ลูกสาวฉันเองนะสวิงกี้คนเนี้ย
ใช่ไหม อะไร เออ อันนี้เขาก็ทักมันในไอจีเหมือนกัน
คือไม่ใช่คือเราจะคุยกันไลน์ตลอดนะคะแล้วพอมีอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยคือพี่มีอะไรก็จะคุยกับลูกสาวเห็นไหม
อืม อืมน่ารักนะ
คุยกันเนาะ แน่ลูกสาวฉัน
เขาเข้ามาทักเขาเข้ามาทักในไอจีหนูด้วย
เนี่ยฉันก็จะคุยกันในไลน์นะในไอจีคือในไอจีก็จะคุยกัน
อืม ใช่ใช่เขาก็คุยกับหนูด้วยเหมือนกันเขาก็ตาม follow
แต่ว่าในไลน์เนี่ยจะคุยกับลูกสาวคนเนี้ย
อะไรอืม จ้ะ
ตลอดเลย
เอ อ
น่ารักเชื่อไหมนี่เขาไปอุ้ยน่ารักจริงลูกสาวฉันเนี่ย
อืมนี่เขาน่ารัก
เขาเป็นห่วงเป็นใยตลอดเลยคนเนี้ย
อืม
ฉันจะ
ก็คือมีช่วงแบบบางทีแบบ
ก็ส่งขนมมาให้กินไปเที่ยวระยองก็ส่งมาให้คุณแม่กินอย่างเงี้ย
คือ เออ ค่ะ
แล้วฉันก็จะเลี้ยงข้าวตอบแทนเขาก็ไม่ว่างฉันมาสักทีแต่เขาตอนนี้เขามีเพื่อนใหม่แล้วฉันรู้
อืม เนี่ย
อีโกแฮนด์เมดกับอีเหน่งณัฐการเป็นเพื่อนใหม่ลูกสาวฉัน
อ๋อ เอออาจจะคุยได้ตลอดเวลาไงคุณแม่ก็จะต้องมีแบบบางเวลาส่วนตัวของคุณแม่บ้างเอออะไรอย่างงี้ไม่หนูก็ตอบเข้าที่จะตอบได้ก็แค่บอกว่าเออแบบเห็นคุณแม่มีความสุขก็ดีใจ
คือฉันบอกเลยนะว่าหมอเนี่ยนะหมอเพิ่มศักดิ์กับฉันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
อืม ค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นอะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนเป็นคนรักกันดูแลกันเป็น
อืม อืม ค่ะ
หุ้นส่วนชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่แฟนนะถ้าแฟนมันก็ต้องมีเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะแต่นี่มันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ อืม
มันมากกว่านั้นน่ะ
อืม
คือพี่บอกเลยนะว่าหมอเคยพูดกับพี่ว่าตายแทนพี่ได้เลยนะ
อ
นี่พี่พูดจืริงๆนะแล้วพี่ก็เคยพูดกับหมอว่าพี่ทำอะไรได้พี่ก็จะทำให้หมอมีความสุข
มค่ะ ค่ะ
แล้วก็เจ็บปวดแทนแล้วก็ตายแทนหมอได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
นี่โอ้ย
จริงๆ
ก็เห็นไหมล่ะ หวานไหมล่ะ
คือไม่ได้หวานมันเป็นการพูดความรู้สึกเนี่ยจริงๆแกก็จะเป็นห่วงเป็นใยว่ากินข้าวหรือยังไหวไหม
เอ๊ะ อืม อืม อืม
คือให้ขึ้นไปไหมให้ขับรถขึ้นมาไหมเหนื่อยไหมป่วยไหมเห็นอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อยู่คนเดียวอ่ะ
<chuckles>
แกก็จะเอ๊ะเป็นยังไงให้รีบโทรบอกแกนะแกก็จะมีเพื่อนเพื่อนแกอยู่แล้วก็มีตำรวจเพื่อนๆแกอยู่
เออ เออ ก็อาจจะฝากพรรคพวกมาช่วยดูให้
รีบมาอะไรเงี้ยรีบมาเก็บศพอ้วนรีเทิร์นด้วย
เออ ไม่ใช่ ก็นี่ไงถึงบอกว่าเออคุณแม่แบบ ดูโอเคขึ้นแล้วมีความสุขขึ้นกับชีวิตคือเรารู้สึกได้กับการที่อยู่ใกล้ๆอืม
ถ้า อ้าว ไม่ใช่หรอกมันเป็นอย่างนี้คือธรรมดาฉันเป็นคนทำงานเนี่ยฉันมีความสุขมากมายอยู่แล้วไงแต่ว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งเข้ามาในชีวิตฉันไงมันก็เลยทำให้ชีวิตคนเนี่ยมันรู้ไหมว่าคำว่า
มีแต่อีกแบบนึงอ่ะ เออ ค่ะ
destiny ตัวเนี้ยมันมีจริงๆ
อืม
destiny ตัวเนี้ย
ค่ะ
คือวันที่13เนี่ยหนังสือrequest นะคะเขาสัมภาษณ์พี่กับหมอเนี่ยไปลง
ค่ะ อืม
นะคะสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ ไปตามอ่านกัน
อ่ะ ไปหาอ่านกัน
วันที่13 นะคะ
แล้วคนที่สัมภาษณ์พี่เนี่ยเขาจะบอกเลยบอกว่าพี่อ้วนรู้ไหมว่าพอสัมภาษณ์พี่เสร็จปุ๊บหนูนั่งน้ำตาคลอไปตลอดเวลาเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็หนูเข้าใจเลยนะครับว่า destiny เนี่ยมันมีจริงๆบุพเพสันนิวาสชะตากรรม
อืม ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ว่าเราทำบุญร่วมกันมามันมีจริงๆเออ
ค่ะมันมีจริงๆเพราะบางคนเนี่ย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ค่ะมันยังมีโอกาสได้เจอคู่แท้
แล้วมี
ต้องจะใช้คำนี้ว่าคู่แท้เลยอืม
แล้วใช่ใช่คือมันไม่ใช่เรื่องเซ็กอะมันมากกว่านั้นน่ะแล้วพี่เนี่ยไปวันนั้นนะพี่ไปนั่งในบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแล้วท่านผู้ใหญ่ท่านเนี้ยพี่บอกแล้วว่าเป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศนะ
ค่ะ อืม
เป็นผู้ใหญ่เป็นนักการเมืองระดับประเทศนะใหญ่ๆเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ดันเขารู้เราสนิทกันใช่ไหมเขาดูแลพี่อยู่ไง
อ่า อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า อ้วน เขาเนี่ย
อืม
ไม่เคยดูรายการทีวีวันนั้นเขาว่างเขาเปิดดูรายการทีวีเห็นสปอตโฆษณาของรายการคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ใช่ไหม
ค่ะ อืม อ่าค่ะ
เขาก็เลยบอกฉันก็เลยต้องติดตามแกว่าแกเป็นยังไงแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอนะแล้ววันนั้นมีโอกาสไปเจอกันไปนะไปบ้าน
อืม อืม ค่ะ
ไปงาน
ค่ะ
ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะไปงานส่วนตัวนะไปกินข้าวนั่งคุยเรื่องงานปรึกษาเรื่องงานกันไงเพราะว่ามันมีงานบางงานที่ว่าพี่ช่วยเขาอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาก็ดูแลเราเขาบอกว่าอ้วนเธอรู้ไหมว่าเธอกับหมอเนี่ยนะหมอเพิ่มศักดิ์เนี่ย
อืม ค่ะ
เธอรู้ไหมว่าเมื่อชาติที่แล้วเนี่ย
อืม
เธอตายเนี่ยหมอเนี่ยเป็นคนเอาดินมากลบฝังเธอ
อื
เอาดินเนี่ยมากลบฝัง
ม
ทำให้เธอ เขาถึงมีความผูกพันกับเธอมากแล้วเธอถึงเจอหน้าเขาแล้วเธอรักเขามากเพราะว่ามันจะต้องเขาจะต้องพูดแล้วจะร้องไห้มันบอกว่าเธอกับเขาเนี่ยมันเป็นกรรมเก่าซึ่งกันและกันแล้วก็พอมาเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันถึงทันทีอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
พี่ถามหมอนะหมอรู้สึกไงกับพี่มั่งหมอบอกว่าก็ครั้งแรกที่เจอปุ๊บก็รู้สึกดีปั๊บเลยอะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วพี่เอาเรื่องนี้ไปเล่าพี่ก็เล่าให้พี่เอกสรพงษ์ฟังนะเอ๊ะหมอทำไมเอ้พี่เอกสรพงษ์ชาตรีอ่ะ
อืม
พี่เจอพี่เอกทำไมพี่เจอเด็กคนหนึ่งเนี่ยอายุห่างกับพี่เนี่ย20 กว่าปีแล้วพี่รู้สึกเป็นแบบนี้แบบนี้ซึ่งธรรมดาเนี่ยพี่จะไม่เคยมองเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
มันข้ามมัน
อืมอืม
คือชีวิตพี่มันข้ามแล้วอะ
อืม
พี่เอกเขาบอกว่า มันคือกรรมเก่า มันคือของเก่าไม่ใช่กรรมเก่ามันคือของเก่าของเธอ
อืม อืมที่กลับมาเจอกันอืม
มันคือของเก่าของเธอ
อืม
แล้วพอเสร็จปุ๊บนะตอนนี้แล้วพี่บอกแล้วว่าพี่เนี่ย มันคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ค่ะ
พอเจอปุ๊บก็รู้สึกเอ้ย คนนี้ต้องเคยเป็นอะไรกับพี่มาก่อน
อืม
มันถึงสนิทมากขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออแล้วก็เกิดมาชาตินี้ก็หน้าคล้ายกันอีก
แต่พี่ตา
<chuckles>
มีแต่คนบอกหน้าเหมือนกันแล้วพี่เนี่ยหนีเข้ามาเกิดก่อน27
เออ
ปีนะ
อือหือเห็นไหม
แล้วทำไมเขารู้สึกว่าพี่กับเขารุ่นเดียวกันนะ
หนีมาเกิดกันก็ต้องตามกันเจอเห็นไหมแต่
ข้ามทวีภพมาเจอพี่
เราก็ หา โอ้ยขอเพลงนี้ให้คุณแม่กาที่จนเจอ
อ่ะ อ่ะฮ่องกงเขาว่าไงอยากไปเที่ยวฮ่องกง
เออ เขาบอกอยากไปเที่ยวฮ่องกงกับคุณแม่จังเลยแต่ติดงานที่บ้านเคลียร์เลยเคลียร์ด่วน
ไปเถอะไปเที่ยวฮ่องกงกันมีความสุขมาก
เออ สุด
แล้วพี่เนี่ยบอกใครไปเที่ยวกับพี่ชีวิตกลับมันจะมีความสุขจะได้สนุกจะมีความสนุกอ่ะเพราะจริงๆพี่อ่ะจะสนุกมากกว่านี้อีกเวลาไปอ่ะ
ๆอืม โอ้โห เวลาส่วนตัวก็คือเป็นอย่างนี้แหละปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเวลารีแลกซ์
แต่ออกทีวีนี่เบาลงหน่อย
มันก็จะแบบโอ้เต็มที่ไง
เบายังเนี่ย
เบา
<laughs> พี่เป็นคุณดูพี่สิพี่คันหัวพี่ก็จะเกาหัวพี่ไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติของพี่เลย
นี่ไง การสร้างภาพ <chuckles>
ตอนแหลก็ไม่เป็นสร้างภาพก็ไม่เป็นแต่ใครมาอยู่พี่นะพี่บอกพี่เป็นคนมีบารมีนะ
อืม ค่ะ
ใครมาอยู่ใกล้พี่โชคดีหมดนะ
จริงๆค่ะ
อืม
แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นคือแนวความคิดจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆนะคะSMS
อืม
นะคะคุณแม่กับคุณหมอหน้าเหมือนกันมากๆคู่แท้ชัดๆ
มากจริงๆมีแต่คนบอกทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้
อืม ก็วันแรกแค่ดูอ้าวยังส่งบอกคุณแม่อุ้ยหน้าเหมือนกันเลยคุณแม่อะไรเงี้ย
เออ
อืม
ไม่ใช่เตี่ยฉันแบบไป มีลูกทิ้งไว้แล้วเป็นน้องชายแท้ๆของตัวเองเหรอเนี่ย
<laughs> <laughs> ไม่ใช่แล้วล่ะ
เหมือนดาวพระศุกร์ก็เปล่าเนี่ยฉันกับหมอเนี่ย
<chuckles> นะแต่คุณหมอน่ารักด้วย
อ้าวแล้วพ่อแม่เขาเป็นคนบ้านเดียวกับฉันนะสระแก้วนะ
น่ารักมาก อืมคุณพ่อก็น่ารักเห็นไหมแต่ยังไม่เจอคุณแม่
เมื่อกี้ก็มาขับรถมาเจอกันนิดนึงกับน้องสาว
เอาเหรอคะ อืม ค่ะโอ้น่ารักกันทั้งบ้านเลยเนาะ
นะคะก็ ฮะ
น่ารักทั้งบ้าน
น้องสาวเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
อะไรนะรังสฤษอะไรสักอย่างเนี่ย
ตรงไหนอ่ะ
แถวเนี้ยห้าแยกปากเกร็ดตรงเนี้ย
อ๋อค่ะอืม
แล้วก็พี่สาวก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไตเทียมตอนนี้กำลังจะเปิดศูนย์ไตเทียมเหมือนกึ่งกึ่งโรงพยาบาลอ่ะสถานที่แล้วคุณหมอก็เป็นหมอเขาจะมีความรู้กันหมดอ่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็บ้านเขาก็เป็นเศรษฐีมีตังค์เป็นเจ้าของเซ็นทรัลพัทยาการ์เด้นรีสอร์ท
ค่ะอืม
นะคะบ้านคุณหมอยงเนี่ย
จ้ะ
นะคะเขาคงไม่เคยเจอของแปลกแล้วมั้ง
<chuckles>
<laughs> เขาถึงเอ็นดูพี่กันทุกคนนะ
ไม่อาจจะอย่างที่คุณแม่บอกก็เป็นไปได้คือคนเราอ่ะมันก็มีทั้งกรรมเก่าบุญบารมีเก่าแล้วก็พอชาตินี้เราก็เสริมกันไปอีกมันก็ยิ่งจะแบบเออมันก็เจอกันไว
อืม
เจอกันเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับ ที่หลายคนก็จะบอกว่าเอ้ยมันรู้สึกยังไงบอกไม่ถูกนะเหมือนเคยเจอกันมาแล้วนานมากเหมือนเคยได้คุยกันแบบนั้นไหมคะคุณแม่
อืม
อารมณ์นั้นปะ ไม่อยากถามแม่เนี่ย
ก็ วันที่เจอกับเขาครั้งแรกเลยนะเจอกันเล่าให้ฟังเป็นเรื่องส่วนตัวอยากฟังก็เปล่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะอ่า อยากฟังเล่าไปเถอะอยากฟังหนูอยากฟัง
มันเป็นเรื่องราวของเข้ากับขับแล้วพี่จะเล่าให้ฟัง
<chuckles> ค่ะ
พี่ไปเจอกับคุณหมอครั้งแรกเลยเนี่ยนะคะครั้งแรกเลยเนี่ย
อืม <chuckles> ดูเวลา
ดูเวลาเหลืออีก3 นาที
<chuckles> เออได้ครั้งแรกได้แหละอ่ะ
นะคะ กี่นาที3นาที
อ่าฮะ
ไปเจอครั้งแรกสุดเลยเนี่ย
อืม
หมอก็เจอกับพี่ครั้งแรกโดยไม่ได้ตั้งใจนะ
ค่ะ
ไปเจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
คือเพื่อนพี่คือป้าอุไรเนี่ยแกก็ขับรถไป ซื้อที่ขายที่กับคุณพ่อคุณหมอเขาพ่อคุณหมอเนี่ยเป็น1
ค่ะ
ใน 10พัทยาที่ที่เยอะนะ
ค่ะอืม
คะแล้วก็ป้าอุไรก็จะมีที่ที่พัทยาแกก็แก่แล้วแกก็เอาไปพูดคุยเจรจาขาขายกันนะ
ค่ะ
แล้วพี่เป็นคนไม่เคยไปบ้านใครนะพี่ไม่ชอบไป
อืม
นอกจากเรื่องงานใหญ่ๆกับผู้ใหญ่จริงๆ
ค่ะ
แล้วพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ย คือป้าอุไรเนี่ย แกก็ชวนพี่ทุกรอบพี่ก็ไม่เคยไปแล้วสุดท้ายพี่ก็ไปกับแกไปแล้วก็หมอเนี่ยมารับพี่
อืม ค่ะ อือฮึ
มารับพี่แล้วก็พาพี่ไปกินข้าว
ค่ะอืม
ที่ร้านมุกมณีที่ร้านมณีที่อ่างศิลา
ค่ะ
นะคะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บหมอบอกว่า ครั้งแรกที่เจอนะ
ค่ะ
หมอบอกอยากไป เดี๋ยวอยากขับรถกลับมาส่งที่บ้านที่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
แล้วผู้อะไรก็ไม่ยอมนี่เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
อืม เออ
เขากลัวผู้ชายลวนลามบนรถอย่างเงี้ย
เออค่ะ
พอเราไม่ได้ไม่ได้แล้วพอเสร็จปุ๊บนะหลังจากนั้นเนี่ยคือวันแรกที่ขึ้นรถเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เล่าเรื่องผู้ชายให้ฟังเลย
อา อืม
ให้หมอฟังเลย
อืม อืม
ว่าพี่เนี่ยผ่านมาแบบ7โลกแล้วอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
คือพี่เป็นคนเปิดเผยแล้วพี่อยากจะรู้ว่าหมอเนี่ยพอฟังเรื่องราวแล้วจะเป็นยังไง
เขาเป็นไง อืมๆ
หมอก็นั่งนิ่งๆแล้วก็ไม่พูดอะไรเหรอครับ
อืม
ครับครับอะไรเงี้ย
อืมๆ
คือพี่ก็นึกในใจว่าหมอเนี่ยไม่ได้สนอะไรพี่หรอก
ค่ะ
แล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่โกหกคนอยู่แล้ว
ค่ะ
คือผ่านมาเนี่ยกี่ร้อยเคพี่ก็เล่าให้หมอฟัง
<chuckles>
แล้วพอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น1 อาทิตย์ก็เริ่มคุยกันมากขึ้นพี่โทรไปหาหมอเองเพราะพี่รู้สึกว่าพี่
อืม ค่ะ
falling in love
อ
นะครับก็โทืรไปคุยกับหมอ
ม ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
27 ปีสิช่องว่างแห่งอายุสิพี่ก็แบบมีทำเป็นผู้ใหญ่ไปคุยกับเด็กคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บเอ๊ะ
เออ อืม อืมๆ
เอ๊ะ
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 เออ
แล้วบอกเลยนะว่า อันนี้เป็นข้อคิดประจำวันเลยนะว่า
ค่ะว่า
คือความรักเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราให้หัวใจเขาไปนะเขาก็จะให้หัวใจเรากลับตอบคืนมา
อืม แน่เห็นไหม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากให้ใครรักคุณต้องรักเขาก่อนนะคะ
เออวันนี้นะคะมอบความรักนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนนะคะแล้วก็คนที่เรารักก่อนนะคะเราจะได้รับความรักที่ดีกลับมานะคะส่วน SMS ที่บอกว่ามีวิธีสังเกตแฟนเจ้าชู้ไหมแฟนตัวเองเนี่ยเจ้าชู้แบบพฤติกรรมแบบไหนที่จะสังเกตเขาได้พรุ่งนี้กลับมาคุยกันกับประเด็นนี้นะคะอ่ะ
เอาประเด็นนี้จะจับเจ้าชู้ผู้ชายยังไง
อืม ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้มาคุยกัน
จ้ะวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการทุก SMS ด้วยนะคะแล้วก็สามารถเข้าไปติดชมรายการได้นะคะผ่านทาง Facebook ค่ะ www.facebook.com/sharetv.co.th นะคะส่วนส่งจดหมายมาตู้ปน72อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี11120วันนี้ลาไปก่อนนะคะกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ 4 ทุ่มครึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance.
Moon sparkling. So kiss me. Kiss me down by the broken tree house. Swing me up on its hanging time. Bring, bring, bring your flowered hat.